คุณผู้ชมครับจากกรณีกลุ่มชายฉกรรจ์รุมทำร้ายดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อยประจำหน่วยเลือกตั้งที่ 7 หมู่ที่ 2 ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลพะวงเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นภายหลังดาบตำรวจนิสาธิตเข้าไปตักเตือนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทราบภายหลังว่าเป็นสอบจ.คนหนึ่งของสงขลาที่มีผู้ติดตามพยายามเข้ามาถ่ายรูปภายในหน่วยเลือกตั้งโดยแจ้งว่าไม่สามารถถ่ายรูปขณะเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากผิดกฎหมายการเลือกตั้งทำให้เกิดความไม่พอใจจนต่อมามีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน 5-7 คนเข้ามาก่อเหตุรุมทำร้ายดาบตำรวจนิสาธิตจนได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตาและข้อมืออย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและก็มีการหลบหนีไปซึ่งต่อมาศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุรวมแล้ว 7 คนประกอบด้วย 1 นายศิรดนัยพายด้วงหรือว่าสจ.กอล์ฟอายุ 28 ปี 2. นายพงเทพวาติไลหรือ 1 ฟรีดอมอายุ 41 ปี 3. นายหนุ่มเสกทองศรีอายุ 34 ปี 4. นายระพีพงศ์สวัสดิ์ชูแก้วอายุ 40 ปี 5. นายจักรพงษ์เทพชุมอายุ 45 ปี 6. นายสสรันสง่าบ้านโคกอายุ 38 ปี และ 7 นายสรายุทธหนูชัยแก้วอายุ 32 ปีรายงานข่าวแจ้งว่าจากการสอบสวนพบว่านายศิระดนัยหรือว่าสจ.ก๊อฟโดนเอาผิดฐานผู้ใช้จ้างวานส่วนทางด้านของนายพงเทพถูกเอาผิดฐานรับคำสั่งจากสจ.ก๊อฟให้ผู้ต้องหาที่เหลือทำร้ายร่างกายดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพโดยทางด้านของนายศิระดนัยหรือว่าสจ.ก๊อฟถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่โดยเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาที่จจาน 307/2568 ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาที่จจาน 308 ถึงจจาน 313/2568
นายศิระดนัย พายด้วงหรือสจ.ก๊อฟนะก็ได้ไปหน่วยเลือกตั้งกับภรรยาแล้วก็ ไปกับผู้ติดตาม1คนนะครับตอนแรกก็ไปรับ บัตรเลือกตั้ง เหตุการณ์ก็เป็นปกติแต่พอเข้าไป ลงคะแนนในคูหา ก็ปรากฏว่าผู้ติดตามได้เข้าไปถ่ายภาพนะครับ ตามระเบียบคือผู้ที่ไม่มีสิทธิเลือกตั้งจะเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งไม่ได้ นายดาบตำรวจนิสาธิตนี่นะครับ ก็ได้ห้าม ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจ หลังจากนั้นก็ได้ออกจากหน่วยเลือกตั้งไป ต่อมาอีกประมาณสัก 20 นาที ผู้ต้องหานะครับ ร่วมกันทั้งหมดตอนนี้ 6 คนนะครับ ก็เข้ามาทำร่วมกันรุมทำร้ายร่างกาย นายดาบตำรวจนิสาธิต ซึ่งศาลจังหวัดสงขลาได้อนุมัติหมายจับทั้งหมดจำนวน 7 รายนะครับ ก็คือตัวของนายศิรดนัยพายด้วงหรือสจ.กอล์ฟคือข้อหา ร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป นะครับ ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย นะครับ โดยใช้อาวุธนะครับ ร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำตามหน้าที่ นะครับ โดยที่มีสจ.กอล์ฟนะครับ เป็นผู้ใช้ให้กระทำผิด และอีกส่วนหนึ่งก็คือการ กระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ก็คือการเข้าไปในคูหาโดยที่ไม่มี
ล่าสุดครับนายศิรดนัยพายด้วงหรือว่าสจ.กอล์ฟเดินทางมาที่สภ.เมืองสงขลาพร้อมด้วยนายสมยศพลายด้วงสสสงขลาเขต 3 พรรคประชาธิปัตย์เข้าพบกับพนักงานสอบสวนทันทีโดยสจ.กอล์ฟมีสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้แสดงความกังวลอะไรและเดินเข้าห้องสอบสวนเพียงคนเดียวขณะที่สสสมยศพูดกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่าพาลูกชายมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
มามอบตัวครับมามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ เอาเลย
อย่างไรก็ตามครับจนถึงขณะนี้ยังเหลือผู้ต้องหาคือนายพงเทพวาดวิไลหรือว่า1ฟรีดอมอายุ 41 ปีผู้ต้องหาที่ 2 ที่ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป